พระราชบัญญัติการคุ้มครองควบคุมการขอทาน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กฎหมายที่ให้ความสำคัญกับการสงเคราะห์ผู้ทำการขอทาน พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ทำการขอทานไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเพียงพอแก่การยังชีพ สมควรให้จัดระเบียบการควบคุมการขอทานเพื่อแก้ปัญหาสังคมให้เหมาะสมยิ่งขึ้น สาระสำคัญของกฎหมาย หนึ่ง ผู้ทำการขอทาน บุคคลที่ขอเงินหรือทรัพย์สินจากผู้อื่นเพื่อเลี้ยงชีพ โดยการกระทำเพื่อให้ผู้อื่นเกิดความสงสาร มีลักษณะดังนี้ การแสดงให้ผู้อื่นเห็นถึงความพิการ ความเจ็บป่วย มีบาดแผล เป็นโรคเรื้อรัง การแสร้งทำเป็นพิการ ความเจ็บป่วย มีบาดแผล เป็นโรคเรื้อรัง การนำเด็ก สตรีมีครรภ์ คนชรา คนเจ็บป่วย สัตว์ มาเป็นเครื่องมือเพื่อให้ผู้อื่นเกิดความสงสาร และส่งมอบเงินหรือทรัพย์สินให้ สอง ผู้แสดงความสามารถ บุคคลที่ได้รับการจดแจ้งเป็นผู้แสดงความสามารถไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรี หรือการแสดงอื่นใด เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินหรือทรัพย์สินจากผู้ชมหรือผู้ฟังเป็นการตอบแทน การแสดงดนตรี ละคร นาฏศิลป์ หรือศิลปะอื่นใด การร้องเพลงไม่ว่าจะมีดนตรีหรือไม่มีดนตรีประกอบ การแต่งกายหรือตกแต่งร่างกายอันเป็นศิลปะที่แสดงต่อผู้ชม ทั้งนี้ผู้แสดงความสามารถต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นในพื้นที่ที่จะไปแสดงความสามารถ สาม การคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิต แต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมการขอทาน คณะอนุกรรมการระดับจังหวัด และคณะอนุกรรมการอื่นๆ คัดกรองผู้ทำการขอทานที่เป็นเด็ก หญิงมีครรภ์ ผู้สูงอายุ คนวิกลจริต คนพิการหรือทุพพลภาพ ไปรับการคุ้มครองตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สี่ การลงโทษ การลงโทษผู้ทำการขอทาน หนึ่ง ผู้ทำการขอทานมีความผิดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าปฏิบัติตามเงื่อนไขการคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่พนักงานเจ้าหน้าที่กำหนด ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะหรือเข้ารับการคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิตตามกฎหมายฉบับนี้ ให้ถือว่าพ้นผิด แต่ถ้าไม่ปฏิบัติตาม หรือออกจากสถานคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิตไปโดยไม่ได้รับอนุญาต จะต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โทษของผู้ช่วยให้ผู้ทำการขอทานหลบหนี ในกรณีปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โทษของผู้ช่วยให้ผู้ทำการขอทานหลบหนี จำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีการช่วยนั้นมีการใช้กำลังประทุษร้าย หรือมีการใช้อาวุธ จำคุกไม่เกินสี่ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โทษของผู้ช่วยให้ผู้ทำการขอทานหลบหนี ในกรณีปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีการช่วยนั้นมีการใช้กำลังประทุษร้าย หรือมีการใช้อาวุธ จำคุกไม่เกินสี่ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การลงโทษผู้แสวงหาประโยชน์จากผู้ทำการขอทานโดยการจ้างวาน หรือกระทำด้วยวิธีใดให้ผู้อื่นทำการขอทาน จำคุกไม่เกินสามปี หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โทษหนักที่สุดของผู้แสวงหาประโยชน์จากผู้ทำการขอทาน จำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แสวงหาประโยชน์ดังนี้ หญิงมีครรภ์ ผู้สูงอายุ คนวิกลจริต คนพิการ ผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลแสวงหาประโยชน์จากบุคคลที่อยู่ในความดูแล นำผู้อื่นจากภายนอกราชอาณาจักรให้มาขอทานในราชอาณาจักร เจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่ดูแลแสวงหาประโยชน์จากผู้กระทำการขอทานที่ดูแล ตัวอย่างกรณีศึกษา ตัวอย่างกรณีศึกษาที่หนึ่ง ภาวิทเป็นนักดนตรีเปิดหมวกที่มีความพิการทางสายตา เขาแสดงดนตรีเพื่อหาเลี้ยงชีพตนเองและครอบครัว ภาวิทต้องการขอมีบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถ เขาจะต้องไปติดต่อที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกรุงเทพ บ้านมิตรไมตรี สำหรับพื้นที่ส่วนกลาง และที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดในพื้นที่ส่วนภูมิภาค ตัวอย่างกรณีศึกษาที่สอง ระหว่างทางกลับบ้าน วีนาเห็นผู้หญิงวัยกลางคนนั่งขอทานอยู่บริเวณสะพานลอยกับเด็กชายวัยหนึ่งขวบ วีนาจึงดำเนินการแจ้งพนักงาน เจ้าหน้าที่จะส่งตัวไปยังสถานคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อทำการคัดกรอง หากคัดกรองแล้ว พบว่าผู้กระทำการขอทานเป็นเด็กหญิง หญิงมีครรภ์ ผู้สูงอายุ คนวิกลจริต คนพิการ หรือทุพพลภาพ ให้ดำเนินการตามกฎหมายเฉพาะ โดยกรณีนี้ต้องดำเนินการตามกฎหมายเฉพาะดังนี้ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นกฎหมายที่ให้ความสำคัญกับการควบคุมและจัดระเบียบการขอทาน โดยแยกผู้แสดงความสามารถออกจากการผู้ทำการขอทาน และกำหนดบทลงโทษทั้งผู้ทำการขอทาน และผู้แสวงหาประโยชน์จากการขอทาน เพื่อสามารถคุ้มครองสวัสดิภาพของบุคคลได้อย่างเหมาะสม